สวัสดีครับ สำหรับ episode นี้ ผมจะมาสาธิตการเพิ่มตัวชี้วัดใหม่ประจำปีงบประมาณ 2564 วิธีการเพิ่มตัวชี้วัดใหม่มี 2 วิธีด้วยกันนะครับ ก็คือ 1. เพิ่มตัวชี้วัดใหม่ แล้วก็วิธีที่ 2 คือการสำเนาตัวชี้วัดของปีงบประมาณที่ผ่านมานะครับ เรามาเริ่มกันนะครับ ขั้นตอนแรกให้คลิกที่เมนูรายงาน หรือว่าวางเมาส์ที่เมนูรายงาน หลังจากนั้นคลิกเมนูย่อยตัวชี้วัดหน่วยงาน ในหน้านี้จะสังเกตว่าเป็นหน้าสำหรับในการคีย์ข้อมูล หรือว่าค่าของตัวชี้วัดในแต่ละเดือน แต่ยังไม่มีรายการตัวชี้วัดปรากฏในหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปเพิ่มข้อมูลตัวชี้วัด โดยการคลิกที่เมนูเทมเพลตตัวชี้วัดนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ การเพิ่มตัวชี้วัดนั้นสามารถทำได้ 2 วิธีก็คือ 1. เพิ่มตัวชี้วัดใหม่ และก็ 2. สำเนาตัวชี้วัดเก่านะครับ ขั้นตอนแรกผมจะสาธิตการเพิ่มตัวชี้วัดใหม่ก่อนนะครับ หน้าเพิ่มตัวชี้วัดใหม่ ที่จะต้องเพิ่มข้อมูลนะครับ มีดังนี้ 1 คือระดับตัวชี้วัดนะครับ ก็จะต้องติ๊กว่าตัวชี้วัดที่เราจะเพิ่มนั้นเป็นตัวชี้วัดระดับไหนนะครับ อย่างเช่น ระดับโรงพยาบาล เป็นระดับ PCT แล้วก็เป็นระดับหน่วยงานนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเพิ่มชื่อตัวชี้วัดนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ อัตราการเกิด PPH ตัวคูณเป็น 100 นะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นน้อยกว่า ค่าเป้ามีค่าเท่ากับ 3 นะครับ สำหรับตัวตั้งนั้น ก็คือจำนวนมารดา PPH ที่มีค่า BL มากกว่า 500 ml นะครับ และตัวหารก็คือจำนวนมารดาที่คลอดทั้งหมดภายในเดือน โอเค การเก็บตัวชี้วัดนี้รอบการเก็บนั้นจะ เก็บเป็นรายเดือนนะครับ ในการคลิกเลือกรอบการเก็บนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเราคลิก เลือกรายไตรมาสรายปีงบประมาณว่าราย 6 เดือนนะครับ ตัวชี้วัดนี้จะไม่ปรากฏถ้าไม่ถึงช่วงของ รอบในการเก็บข้อมูลนะครับ ผลลัพธ์ เป็น output นะครับ ผู้รับผิดชอบ ใส่ชื่อได้เลยนะครับ หน่วยงานก็จะระบุให้อัตโนมัตินะครับ แหล่งอ้างอิง ก็คือแหล่งที่เรา เรียกข้อมูลนะครับ อย่างเช่น XP โอเคสถานะการใช้งานคือเปิดนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึก ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นในการเพิ่มตัวชี้วัดใหม่นะครับ โอเคลำดับต่อไปมาดูวิธีการสำเนาตัวชี้วัดเก่านะครับ ขั้นตอนก็คือ คลิก ปุ่มสำเนาตัวชี้วัดเก่า หลังจากนั้นก็ เลือกตัวชี้วัดที่เราต้องการเพิ่มในปีงบประมาณนี้นะครับ วิธีการคือกดปุ่มสำเนาในรายการตัวชี้วัดที่ต้องการ แล้วก็กดปุ่มยืนยันนะครับ กดโอเค ทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีจำนวนมากก็คลิกไป ทีละอันนะครับ ยังไม่รองรับการเลือก โอเคครับ สมมุติว่าผมสำเนาตัวชี้วัดได้ตามที่ต้องการแล้ว จากนั้นก็กลับมาไปยังหน้าเทมเพลตตัวชี้วัดนะครับ ในกรณีที่เราต้องการแก้ไขข้อมูลบางอย่างที่เป็นตัวชี้วัดที่เราสำเนามาจากปีงบประมาณที่แล้ว อย่างเช่น การเปลี่ยน เกณฑ์หรือว่าการเปลี่ยนเป้าหมายของตัวชี้วัด เราสามารถที่จะดำเนินการแก้ไขได้ อย่างเช่น ตัวชี้วัดอัตราการช็อกจาก ภาวะตกเลือดหลังคลอดหรือว่า PPH นั้นน้อยกว่า 20 ปีงบนี้เราจะปรับเป็น น้อยกว่า 15 ก็ไปเปลี่ยนข้อมูล เสร็จแล้วก็กด บันทึกเลยครับ นะครับ เพียงแค่นี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นในการเพิ่มตัวชี้วัดใหม่ ทั้ง 2 วิธีนะครับ เมื่อเรากลับไปหน้ารายงานตัวชี้วัดนะครับ จะสังเกตว่าตัวชี้วัดที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้ก็จะมีการแสดงให้เรา กรอกข้อมูลได้เลยนะครับ สำหรับการกรอกหรือว่าการคีย์ข้อมูลค่าตัวชี้วัด ของแต่ละเดือนนะครับ เราแค่ใส่ค่าตัวตั้งและก็ตัวหารเท่านั้นเองนะครับ อย่างเช่น อัตราการเกิด PPH 2ถ้าไม่มีการเกิดเราก็แค่ใส่0จำนวน อันนี้จำนวนตัวเลขสมมุตินะครับ20 ราย ภาวะการช็อก สมมุติว่าถ้าไม่มีอุบัติการเกิดขึ้น นะครับ เราสามารถใส่ตัวเลข0กับ0ยกตัวอย่างนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ตัวเลขการประมวลผลจะ error จะแสดงผล error นะครับ แต่ถ้าใส่0กับ0แสดงว่าไม่มีอุบัติการนี้เกิดขึ้นนะครับ จะทำให้การประมวลผลนั้นผ่าน ลองบันทึกข้อมูลนะครับ จะสังเกตว่าระบบจะทำการประมวลผลนะครับ ถ้ามีค่าต่ำกว่าหรือว่าน้อยกว่า 3% นะครับ ผลลัพธ์จะผ่านนะครับสำหรับข้อที่ 5 นี้คือถ้า 0 หารด้วย 0 หมายถึงว่าไม่มีอุบัติการณ์ no incident ผลการประเมินก็จะถือว่าผ่านนะครับ ในกรณีที่เราไม่ใส่ตัวเลขหรือว่าค่าใด ๆ นะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็น error นะครับ ในกรณีที่น้อยกว่าหรือว่าค่าของตัวชี้วัดไม่ผ่านนะครับ อย่างเช่นเกณฑ์ 100 แต่เราทำได้ 90% กดบันทึกใหม่นะครับ ระบบก็จะทำการประมวลผลใหม่อีกครั้ง จะสังเกตว่าถ้าไม่ผ่านนะครับ 90% นั้นไม่ผ่าน ผลการประเมินก็จะมีข้อความแจ้งว่าไม่ผ่านเป็นข้อความสีแดงนะครับ มีปัญหาการใช้งานติดต่อ IT ได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ